พิธาอดใจไม่ไหวโผล่เม้นต์กลางเฟซบุ๊กของเสก โลโซ หลังแต่งเพลง ก้าวให้ไกลกว่าเดิม เรียกว่าคนก็แห่กดไลค์กันหมื่นกว่าเลยทีเดียว หลังจากที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้โผล่เม้นต์เสก โลโซ หลังเจ้าตัวแต่งเพลง ก้าวให้ไกลกว่าเดิม เสกก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่เพื่อไทยแถลงฉีก เอ็ม โอ ยู แปดพรรคร่วมรัฐบาล ประกาศไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล โดยเผยว่า แต่งเพลงแรกในรอบ ห้า ปี คิดเสียว่ามันก็แค่เพลงรักเพลงหนึ่งนะจ๊ะ เนื้อหาเพลงก้าวให้ไกลกว่าเดิม ฉันจะก้าวเดินมุ่งหน้าต่อไปแม้ไม่มีใครแม้ไม่มีเธอ ฉันอาจเป็นคนที่ดูเพ้อเจ้อวันนี้ไม่มีเธอก็ไม่เป็นไร ความคิดยังสู้ไหว หัวใจยังสู้ต่อ ท้อมันไม่ท้อก็แค่เสียใจ เธอช่างโหดร้ายฉันรับมันไม่ได้ วันนี้จะจากไปทั้งน้ำตา เจ็บจนเจียนตายไม่อยากร้องไห้ให้ใครเห็น สิ่งที่เราเป็นที่ผ่านมาคืออะไร ไม่อยากร้องขอจะไม่ง้อเธออีกต่อไป แม้จะเจ็บเจียนตายจะยังก้าวไป ก้าวให้ไกลกว่าเดิม วันนี้ไม่มีเธอ พรุ่งนี้ไม่มีเรา เจ็บก็ทนเอาเมื่อเขาไม่แคร์ อย่าให้ใครเห็นว่าเราอ่อนแอ วันนี้ไม่แพ้ พรุ่งนี้ยังมี ความคิดยังสู้ไหว หัวใจยังสู้ต่อ ท้อมันไม่ท้อก็แค่เสียใจ เธอช่างโหดร้าย ฉันรับมันไม่ได้ วันนี้จะจากไปทั้งน้ำตา เจ็บจนเจียนตายไม่อยากร้องไห้ให้ใครเห็น สิ่งที่เราเป็นที่ผ่านมาคืออะไร ไม่อยากร้องขอจะไม่ง้อเธออีกต่อไป แม้จะเจ็บเจียนตาย จะยังก้าวไปก้าวให้ไกลกว่าเดิม เจ็บจนเจียนตายไม่อยากร้องไห้ให้ใครเห็น สิ่งที่เราเป็นที่ผ่านมาคืออะไร ไม่อยากร้องขอจะไม่ง้อเธออีกต่อไป แม้จะเจ็บเจียนตายจะยังก้าวไป ก้าวให้ไกลกว่าเดิม โพสต์นั้นนายพิธาก็ยังอดใจไม่ไหวเข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า แกะคอร์ดเรียบร้อยครับ ทำเอาบรรดาชาวเน็ตก็กดไลค์เป็นหมื่น แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันมากมาย